The Lighthouse Cafe วันนี้นะครับ มีเมนูกาแฟมาแจกนะครับ ที่สดชื่นมากๆ Peachy Iceberg Espresso ครับ เอสเปรสโซ่ครับ2ช็อต เรียบร้อยครับ ไปปั่นกันดีกว่าครับ แล้วจบท้ายด้วยลูกพีชของผมนะครับ เมนูนี้นะครับทำง่ายมากนะครับ มีวัตถุดิบแค่ไซรัปพีช 40 ml ไซรัป rose 40 ml ไซรัปมะนาว 10 ml น้ำมะนาว 10 ml แล้วก็น้ำเปล่า 4 ออนซ์ครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมา pour shot กันนะครับ วันนี้ผมจะใช้ประมาณ 2ช็อต ซึ่งวันนี้ผมอยากแนะนำตัว tamp พิเศษของผมนะครับ หลังจากผมเปิดร้านแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากให้ทุกอย่างอะเสถียรอะกาแฟประมาณนี้การ tamp อะไรแบบเนี้ยคือเพราะว่าการ tamp เนี่ยเขาจะมีความ natural หน่อย คือหลายๆคนบาริสต้าคนนี้หรือผมอะอาจจะ tamp ไม่เหมือนกันก็ได้ เลยกาแฟอาจจะออกมาเปรี้ยวก็ได้หรือขมอะไรแบบเนี้ยเลยผมรู้สึกว่าการที่เรานำตัว Spring Tamper นะครับมาใช้เนี่ยจะทำทุกอย่างเสถียรขึ้น เพราะว่าน้ำหนักของเขาแล้วเขากำหนดมาให้อยู่แล้ว อย่างนี้นะครับ มันจะ ทุกคนต้องดูนะ มันจะปั๊บเห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บคือถ้าเป็น tamp ตัวเนี่ยเราต้องมานั่งดูว่าไอ้ตัวกาแฟเราอะตัว tamp เนี่ยเอียงหรือเปล่า แต่ตัวนี้คือแบบว่า ตรงตลอดเลย เห็นไหมแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ tamp ปั๊บ เรียบร้อย โอเคครับ เรามากดช็อตกันดีกว่านะครับ เมนูเนี้ยเราเลือกว่าจะทำ2ช็อตของกาแฟได้1ช็อตหรือว่า0ช็อตเลยก็ได้ แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ วันนี้ผมจะ2ช็อตเพราะว่าเช้ามากยังไม่ทานกาแฟเลยครับ จึ๊บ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  ปับ ปับ เห็นไหมเลเวลกันออกมาสวยมากเลย แทบไม่ใช้แรงเลยเมื่อกี้ปับปับก็เรียบร้อยละ เอสเปรสโซ่ครับ2ช็อต โอเคครับ ชื่อของเมนูนี้คือ Peachy Iceberg Espresso แปลว่าต้องใส่น้ำแข็ง แล้วผมอาจจะแนะนำให้ใส่น้ำแข็งเยอะๆเป็นภูเขาน้ำแข็งนะ Iceberg ใส่น้ำแข็งน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ ให้เป็นก้อนๆ ไม่ใส่ผงฟรัปเป้นะครับ ภูเขาน้ำแข็ง iceberg ไซรัปกุหลาบ เทเลย ไซรัปพีชที่จริงแล้วถ้าเป็นตัวหัวปั๊มอาจจะง่ายกว่านะครับ น้ำมะนาวสด ไซรัปมะนาวนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ น้ำเปล่า อันนี้แค่เอามาช่วยเฉยๆตอนเขาปั่นนะครับ เรียบร้อยครับ ไปปั่นกันดีกว่าครับ แค่นี้ โอเคครับ ปั่นเสร็จแล้วขอให้เนื้อประมาณนี้นะครับ เราเน้นเป็นน้ำแข็งนะ ไม่ได้เป็นสมูทตี้ที่ทานง่าย ไม่ได้ใส่ผง frappe นะครับ เป็น iceberg แบบนี้เลย โอเค เราจะเทเป็น layer นะครับ หรือตักเป็น layer ก็ได้ หลังจากครึ่งนึงแล้วปุ๊บนะครับ ก็เทกาแฟไปนิดนึงก่อนนะครับ นี่ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นไหมครับว่าเราเล่นเป็น layer ว่าเอ๊ะจะมีน้ำแข็งออกมาก็จะมีกาแฟเป็นส่วนๆของเขา แล้วก็อันนี้ก็เทชุดใหญ่ได้เลย เย่เย่เย่ แล้วจบท้ายด้วย พีชลูกพีชของผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ อร่อยแล้วก็สดชื่นจริงๆนะครับสำหรับ Coffee Lover แต่ว่าอยากมีความสดชื่นและก็ความเย็นเจี๊ยบนะครับ ผมแนะนำเมนูนี้นะครับ Peachy Iceberg Espresso